หลังเกิดแผ่นดินไหวต้องทำยังไง อันดับแรกนะครับต้องสำรวจตัวเองและคนใกล้เคียงก่อนนะครับว่าได้รับบาดเจ็บไหมนะครับ ถ้าได้รับบาดเจ็บนะครับให้รีบทำการปฐมพยาบาลขั้นต้นก่อน ข้อ2นะครับควรรีบออกจากพื้นที่ที่เสียหายทันที ข้อ 3 ใส่รองเท้าหุ้มส้นเสมอนะครับ เราไม่รู้ว่าแก้วแตกหรือเปล่าหรืออะไรหล่นแล้วมันอาจจะมีของมีคมตกอยู่ที่พื้นนะครับ4นะครับตรวจสอบสายไฟท่อน้ำท่อแก๊สนะครับ ถ้าแก๊สรั่วเนี่ยก็ให้รีบปิดวาล์วนะครับ แล้วก็อะไรที่มันเกี่ยวกับประกายไฟเนี่ยก็ให้ยกออกก่อนนะครับ ข้อ5นะครับตรวจสอบว่าแก๊สรั่วไหมด้วยการดมกลิ่นนะครับ ถ้ามีเนี่ยให้รีบเปิดหน้าต่างระบายแก๊สออกมาให้หมดเลย ข้อ6นะครับให้ออกจากที่ที่มีสายไฟขาด หรือว่ามีพวกสายไฟที่มีพาดถึงได้นะครับให้เราออกก่อนเลยเพราะว่ามันจะเกิดอันตรายจากการไฟช็อตได้ ข้อ 7 ให้เปิดฟังข่าวสารอยู่เสมอนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิด aftershock ได้ ข้อ 8 ดูความเสียหายของส้วมและท่อน้ำก่อนใช้เพราะบางทีชักโครกร้าวๆหรือว่าพวกท่อน้ำมันแตกตรงนี้เราดูก่อนนะครับข้อ9นะครับอย่าเป็นไทยมุงเด็ดขาดอย่าเข้าไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงหรืออาคารสูงนะครับตอนนี้พวกตึกพวกอาคารงดเข้าก่อนเลยนะและข้อสุดท้ายครับงดแพร่ข่าวลือ ตรวจสอบก่อนว่าข่าวจริงไหมนะครับแล้วค่อยแชร์อย่าแพร่ข่าวลือเด็ดขาดเพราะไม่งั้นมันจะไปสร้างความลำบากให้กับคนอื่น ขอแสดงความห่วงใยกับทุกๆท่านในวันนี้นะครับกับเหตุการณ์ที่แผ่นดินไหววันนี้ขอให้ท่านปลอดภัยนะครับ